ยายก็สิ ลกถอนมาแล้ว แล้วก็สิมา ตัด ซ่อมมาละ ซ่อมให้มันขาดนี่ เอาใบแห้งใบหยังมันออก ผู้ใดสั่งเท่าใด 4 โล 5 โล 10 โล ยายก็ขายเบิด บ่ต้องไปเกี่ยงว่า ซื้อน้อยซื้อหลาย ผู้ละ 4 โล 10 โล 5 โล ขายเบิดพี่น้อง เฮาปลูกถิ่มไว้ เวลามันเกิดเป็นเงินขึ้นมา ได้กอละ 50 60 กอหนึ่งมันได้หลายโลเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้นี่ ยายก็เฮ็ดไป ยายบ่หมิ่นเงินน้อย ว่าเฮาปล่อยไปมันก็แห้งไปซื่อ ตั้งแต่คนบ่ทันได้ซื้อนี่ มีแต่กีบใหญ่ๆ พี่น้อง ขาวๆ จั๊วๆ เลยนี่ เสียดายคือหยัง พยายามผลมันก็บ่ได้ขายให้ไผเนาะ เฮาก็มีแต่กิน ปลูกถิ่มไว้ บ่ได้กินก็ได้ขายแล้ววะ ยายบ่เคยหมิ่นเงินน้อย บ่เคยคอยวาสนา ยายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยามคนซื้อมันก็สิ เขาก็ซื้อ ยามมันอึดมาแล้วเด้ เข้าหน้าแล้ง ยายก็สิมาถอนมาทำความสะอาดมัน อันนี้เฮาก็สิกำมัดเป็นโลเป็นโลพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดส่ำนะเฮาเฮ็ดได้ล่ะ พึ่งพาตัวเองนำพร้อมนั่นล่ะ สิถ่ากินนำแต่ลูกเขาหลาย เฮาก็เฮ็ดพอได้ซื้อหมากซื้อพลูซื้อปลาทูปูเค็มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยายก็เคยเฮ็ดมาจั่งซี้แต่ใดล่ะ เฮ็ดตั้งแต่สมัยไปอยู่อ่างทอง ปลูกตะไคร้ ปลูกข่าขาย ขายได้ทุกอย่าง อยู่จังหวัดเขาเจ้า แต่บ้านเฮาก็ โอ้ บ่เท่าใด ก็ขายได้ แต่ว่าหั้นบ่ปานจังหวัดเขาเจ้านะ จังหวัดเขาเจ้ามัน โอ้ มันใกล้กรุงเทพฯเนาะ ขายได้ทุกอย่าง แม้แต่หัวปลีนี่ แค่หัวปลีก็ได้ค่ากับข้าวแล้วพี่น้อง แต่สมัยยายอยู่จังหวัด น้ำตาว่า หัวปลีโลละ 50 แต่สมัยแต่กี้ โอ้ 10 โล เฮ็ดถุงละ 10 โล ถุงละ 50 50 ได้สี่ถุงห้าถุงก็ห้วย ได้กายค่ากับข้าวพู้นแหล้ว มีหลายอย่างบาดนี้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายฮ้อนกันเด้อจ้า